สวัสดีครับพบกันกับผู้ใหญ่หมานะครับวันนี้มาด้วยทุน 1,100 กว่าบาทนะครับวันนี้ผมจะเอาให้ถึงหมื่นได้นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะบวกหรือเปล่า ตอนนี้เรากดสปินล้างไพ่ไปก่อนนี่คือเทคนิคส่วนตัวนะครับ เติมแล้วอย่าพึ่งนะฮะอย่าพึ่ง เติมแล้วอย่าพึ่งกดซื้อฟรีสปินนะเราซื้อแน่นอนเคมาสวย เราต้องกดล้างไพ่ไปสักนิดนึงก่อนนะ กดล้างไพ่ไปสักนิดนึง มา เอา500เนี่ยเบ็ด10 บาทนะครับแต่ว่าราคาซื้อ500 บาท หมุนไปที่ตัวคูณก่อนสวยงาม ไปต่อครับ มับสวยครับ หยุดนั่นแหละสวยมาข้างบน เอาสักคูณ12ก็พอครับ เลยไปสวย ใจหายวาบ ไป สวยงามจ้ะไป สตาร์ทเลยสตาร์ทเลย <laughs> มาดูกันว่า เกลือหรือเปล่านะฮะซอสเค็มแต่ดี ขอบึมบั่มนะลูก แมป48 บาท ไปต่อครับมาโอเคเจมา คิวสวยคิวมาว้ายมาบังกะโพก บังกะโพก หลายคนสงสัยบังกะโพกคืออะไรประทัดนะครับ อย่างเงียบดิเฮ้ย เอาแปะไอ้แปะไอ้เฮียแปะ <laughs> แปะมาค่ะแปะนอนจ้า ทีเดียว700จ้า <laughs> ไปต่อครับบังกะโพกบังกะโพกสวยครับ108 บาท คิวมา มาไปอีกอ่างเปาบาจาปะโทโท สวยงามโอ้ขึ้นพันแล้วครับ เราซื้อไปแค่500 บาทนะครับ500 บาทตอนนี้กำไรแล้วเหลืออีกตั้ง6 ครั้งสบายสบายโอ้โห700ครับผม <laughs> ไอ้เหี้ยสำลักน้ำ สำลักน้ำลายตัวเองไม่เป็นไรครับผมได้เงินก็โอเคครับผม720ฮะ มาดูกันว่าจะขึ้นมาอีกไหมโอ้กบเยอะจังเลยแต่ไม่แตก โอ้ปากกระโพก 4,600 โอ้โห เฮ้ย เอาเรื่องว่ะไอ้เหี้ย 4,600ครับผมโอ้ปากกระโพก ปากกระโพกมาทั้งแผง เอาลุยกันต่อครับโอ้โหนี่ขึ้นมา 7,000 แล้วครับถือว่าเป็นคลิปที่ดีนะฮะคลิปนี้ เคไปเบาๆจ้าโอ้ไม่เอาแล้วก็ได้นะเพราะว่าเราได้มาเยอะแล้วนะฮะซื้อไป500ได้มา 6,000ว้าเจ้า จุกรูจุกรู total win bet ละ10 บาท500ถือว่าโคตรคุ้มเราต้องล้างไพ่ก่อนนะครับ ก่อนกดต่อ ก่อนกดซื้อ free spin ต่อต้องล้างไพ่ทุกครั้งนะ เฮ้ย scatter มาวะ scatter อย่าบอกนะเมื่อจ้า <laughs> เฮ้ยนึกว่าจะจังหวะซิทคอมซะหน่อย จะมาโอ้ยขาดไปหนึ่งแถวเอา ยังเงียบอยู่อย่างนี้เอาไงต่อ เดี๋ยวนะ ไปต่อดีกว่าเดี๋ยวล้างอีกสักนิดนึงแล้วกัน เผื่อฟุกได้ scatter โดยที่ไม่ต้องซื้อนะฮะ โอ้ยหยุดนี่ จ้าซื้อ10ได้8ขาดทุนเย็ดโด เฮ้ยทำไมไอ้เฮียแป๊ะไม่มาต่อวะ อ้าวบังกับพวกน้อยบัจเจ้า แจ๊กแจ๊ก17 บาทขำๆตอนนี้เรากำลังให้โปรแกรมมันจับพิรุธเราไม่ได้นะแล้วเราก็ซื้อ free spin เลยไป ไม่ต้องลุ้นอะไรแล้วไป อยากจะโชว์20คูณ20นะเดี๋ยวมาดูกันว่า มันจะใจแค่ไหนนะฮะกดไปที่ปลายตัว E นะดอกนี้ อาจารย์บาโตโต สวยครับผมปลายตัว E นะฮะทุกคนจำไว้นี่เห็นไหมฮะรอกดข้างบนเลยไม่ต้องลุ้นนี่ <laughs> ท่าใหญ่เหลือเกินไอสัตว์ มา โอ้ตรงกลางเลยว่ะ แบบทำไมไม่อยากได้สีเขียวแบบพื้นที่เยอะๆแบบอยากให้มันมินเมมินเมเนี่ยนะ ท่าใหญ่เหลือเกินไอ้สัตว์ไป เอาต่อครับขอสู้ต่อแล้วกันนะดอกนี้ ว่าจะไป โอ้บางทีมันก็ตื่นเต้นไป เอา <laughs> น่าจะบอบ้าเจ้า <laughs> ไม่น่าพูดเลย อ่ะไม่เป็นไรครับทุกคนเรามีทุนเยอะนะบวกมาเยอะก็ใส่กันต่อเลย ไม่ต้องลุ้นเฮียอะไรแล้วไป8คูณ8นะฮะเริ่มต้นหลายคนเข้ามาไม่รู้นะฮะ ไม่รู้ว่ากติกาของการหมุน gamble นี่คืออะไรนะพระเจ้านี่ผมสาธิตให้ดูนะครับ <laughs> ว่าการที่ไอ้สีม่วงๆเนี่ยไปเข้าสีดำเนี่ยมันจะเจ๊งนะฮะมันก็จะเสียเงินก้อนนั้นไป แต่ไม่เป็นไรครับอันนี้ผมโชว์ให้ดูจริงๆผมตั้งใจนะเมื่อกี้ผมตั้งใจกดให้ดูนะอาจารย์โอเอ เย็น เดี๋ยวล้างไพ่กันสักนิดนึงก่อนกำลังจะถึงหมื่นอยู่แล้วนะเมื่อกี้แต่ว่าไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวเรารอใส่กันใหม่โอ้ยไอ้เหี้ยแปะมาอีกแล้วโอ้ตักกระดาน80 บาทโอ้โห ได้ไม่เยอะแต่สะใจ ได้ไม่เยอะแต่เก่ง นี่ ใครที่ใช้คอมเล่นนะผมแนะนำให้กด ไอ้ spacebar นะครับกด spacebar แทนการ กดเมาส์คลิกนะครับ นี่เป็นเทคนิคส่วนตัวนะครับ เราจะเพิ่มเงินซื้อไปที่นี่เลย bet ละ30 บาท 1,500 ขอลุ้นอันที่5ได้ไหมมาจ้ามาพอเจ้าโอ้อีกเลยว้าเจ้าโอ้โหเบลเริ่มไอ้เหี้ย บาลากากเลย ผมบอกเลยว่าผมจะต้องเป็นหนึ่งในใต้ล่าแน่นอน มา เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย20คูณ20ไปเลยไหมโอ้โห ทำไมง่ายอะไรอย่างนี้ เนี่ยไม่ต้องรอเลยฮะไม่ต้องรอเลย กดข้างบนรอเลย นะโอ้เน็ตกระตุกนิดนึงต้องขออภัย โอ้เต็มข้อเลยเยดโด อะไร เริ่มร้อนแล้วหัวเริ่มร้อนแล้ว เริ่มร้อนแล้วไม่รอเฮียอะไรนะไปลุย ฟีเจอร์ บอย แกมเบิลไป มับ สวยงาม ข้างบนว่าไงครับข้างบนขอสัก10 12ก็พอแล้ว รอบนี้บอกเลยว่าได้ปิดคลิปแน่นอนผมมีความมั่นใจดีดูครับ อาจารย์โอ้ <laughs> เสียวไส้ แสบกรันก็ไปถึงร่องตูด12 free spin คูณ10ปากโอ้ทั้งยวงนะทั้งยวง240 บาท อันนี้เปิดหัวนิดหน่อย อ๋อเขียวจ่อแทงไม่ลงปาก300โอ้โหเอาแค่นี้แหละเหลือไว้ให้หมามันแดก โอ้เงียบกริบพูดเล่นนะมาบ้างก็ได้ เอาแก๊ก เคมา โอ้ย8 ครั้ง ปากกระโพกนี่เคมาลูกเคด้วยป้าจ้าเฮ้ย โอ้ยบักวืด อย่าวืดสิลูก อังเปาสวย โอ้มาแจ็คมายังไม่ได้ทุนเลยเนี่ย ขอหน่อยเว้ย ปัก ปากกระโพกปากโพก ไม่มา อังเปาเบาๆตอนนี้เราขอทุนก่อนนะฮะ บังกระโพกทั้งยวงโอ้โหเย็ดโด2,200เอาไปอีกครับผมไปอีก แตก แตกหัวกูนี่แตก ใครที่ฟังอยู่ก็ลดเสียงลงนิดนึงนะฮะหูแตกแน่นอน โอ้3,700ครับผม เรากลับมาแล้วครับโอเคครับผม60 บาทขำๆจะไม่เอาก็ได้นะจริงๆอันนี้เนี่ย ขำๆ 3,700 อ่ะลุยกันต่อ เดี๋ยวนะอ่ะราคาเดิมนี่แหละ 1,500 เฮ้ย ไม่เอาดีกว่าวะ เราต้องใจใหญ่กว่านั้น เสียงเป็นไรวะเนี่ย เอาสตาร์ทไปครับกดตรงรูตัว R นะฮะมาดูว่าเทคนิคนี้จะใช้ได้หรือเปล่าอันนี้เป็นเทคนิคที่ผมมั่วขึ้นมานะครับใครที่จะดราม่าก็เรื่องของมึงนะครับ มา จับโอ้ยบักไหล <laughs> แล่นเลย บักไหลแล่นเลยแหมแล่นเลย อ่ะ8คูณ8เริ่มต้นเดี๋ยวมาดูว่า ผมขอตัวคูณเยอะๆไว้ก่อนนะครับไอจำนวนสปาจะโอปาจาปาตาเหตปาทะเยปาติเทเทนะ ดอกแรกก็เข้าดำเลย สงสัยว่าตัวอาไม่หมานนะ ผมขอกด อีกรอบแล้วกัน มาหัวร้อนแล้วกูไป กดไปนี่ ภาษาบ้านผมแถวฝรั่งเศสเรียกไปดอแด้ <laughs> แสดงว่าสูงมากนะนี่ฮะกดตรงไปดอแด้นะฮะกดสีทองทองเนี่ยนะฮะ รับรองว่าบวกแน่นอนนะฮะเลือดบวก ติดโควิดนะครับ มาจ้าปอโอเคครับผม ไปต่อครับผมเอาจำนวนสปินเยอะๆไว้ครับป้าจ้าโอเคโอ้ยไปดีกว่ากูกลัวตาย ดอกกลัวตายครับฟรีสปิน14ครั้งเริ่มต้นที่คูณ10มา ขี่อุ้ยมีลุ้นฟรีสปินอีกรอบครับผมมาไม่มาแหม หยอกเฉยๆหรอกรู้อยู่แล้วว่าไม่มาไอ้เหี้ย มา แจ็คแจ็ค ปังกระโพก บังกระโพกไม่มาฮะ แจ็คมาจ้าแจ็คมาแจ็คมา จะปะโทโท โอ้โหเคด้วยชิงมาจ้าชิงมาจ้าคิวมาเต็มกระดานเย็ดโด อุ้ยอะแปะไอ้เหี้ยแปะมา แปะมาก็แตกสิครับ <laughs> มันของจริงแล้วกันนะ 2,300 เบาๆ 2,300 เบาๆมาแตกทั้งยวงครับผม 1,400 ครับผม ปังกระโพกปังกระโพกโอ้เหลืออีกตั้ง9ครั้งฮะ เหลืออีกตั้ง9ครั้งโอ้ยเดี๋ยวมาลุ้นกัน ว่าคลิปนี้เราจะทำภารกิจลุล่วงไหมแตกหมื่น แตกหมื่นแตกหมื่นแจกแจกครับแจกแจก โอ้ยเหลืออีก7ครั้งอยู่ไม่เป็นไรบังกระโพกบังกระโพกทั้งยวง500อยู่ยังแตกน้อยอยู่นะเนี่ย เพราะว่าเราคูณน้อยด้วยฮะเราคูณ10นะครับมันก็เลย ไม่ค่อยจะแตกเยอะเท่าไหร่นะพระเจ้าเอสวย ปัก เงียบอยู่นะฮะเงียบอยู่ ขอขึ้นหมื่นเถอะมาในลูกมา อย่างเงียบสิใจคอไม่ดีบังกระโพก ดอกสุดท้ายจะรอดหรือไม่ ไม่เป็นไร แค่นี้ก็ถือว่าได้คืนมาแล้วนะฮะทุน1,000นะของเรา ขอขึ้นหมื่นนี่มันทำไมยากแท้วะ 2,500 ไปเลยเล่นให้เด็กมันดู 2,500 นะฮะ ซึ่งการที่เราจะกด free spin นี่มันค่อนข้างที่จะเสี่ยงมากเลยแหละออกก็จะ คูณ 10ไปฮะข้างล่าง ข้างบนว่าอย่างไรข้างบน มา ขอจำนวนไปสวยสบาย สบายจะสบาย ไปดอเดะไปดอเดะ มาเจ้าโอเค ไปดอเดะไปเลยดีกว่าครับผมเอาแค่คูณ 10นี่แหละแต่จำนวน free spin เยอะๆหน่อยแล้วกัน มา มาไหมเงียบกริบอยู่เลย บังกะพวกบังกะพวกแค่500นี่แค่คูนะนี่แหละไม่เอาจริงนะ10มาจ้ะเคด้วยเคด้วยลงมาลูกโอ้ยไอ้เหี้ยแปะ โอ้โหแปะเหมือนจะมาแต่มาโผล่หัวโผล่แต่หัว นะ800อยู่ โอ้อย่าลืมว่าซื้อมา 2,500 นะครับ 1,000 ครับผม ยังต้องตามทุนอีก 1,500 นะครับผมบังกะโพกเอาเจมาป่ะ บังกะโพกบังกะโพก เอาสบายละมึง สบายละ5 ดอกบังกะโพกแตก 13,000 โอเคครับกูว่ากูปิดคลิปเลยดีกว่าภารกิจลุล่วงครับทุน 1,000 นะคูณขึ้นมา 20,000 กว่าสบายใจเจอกันคลิปหน้าฮะแต่ว่า ให้มันหมดก่อนจริงๆหลังๆไม่เอาก็ได้นะไม่เอาไม่ต้องแตกก็ได้นะเพราะได้มาเยอะแล้วนะ <laughs> ได้มาเยอะแล้วไม่ต้องแตกหรอกลูก เอาเท่านี้พอลูก โอ้ยังมาอีก 1,200 ว่ะเศษตังค์แล้วกัน <laughs> พูดเล่นนะฮะทุกคนขำๆนะ เหลืออีก3 ครั้งครับอ่ะกดพันๆไปกดพันๆไปนะ กดพันๆยังไงก็กำไรแล้วนะครับคือปิดคลิปได้แล้วตอนนี้นะฮะ โอ้แตกทั้งยวงแค่300โอ้โหยังแตกต่อเนื่องเนี่ยถ้าเวลามันมามันจะมาแบบบึ้มบั้มบึ้มบั้มแบบนี้นะฮะ เฮ้ย มึงอย่าบอกนะ ไม่ตกใจ อีก2 ครั้งนี่ไม่เอาก็ได้ฉันไม่เสียใจหรอก <laughs> โอ้สุดยอดจ้ะนะครับทุน 1,100 นะครับบวกมา 22,000 ก็ประมาณนี้ฮะเจอกันคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ